สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ทิมคุก CEO ของ Apple โอปราห์วินฟรี ราชินีแห่งวงการสื่อ ดเวน เดอะร็อก จอห์นสัน นักแสดงผู้ทรงอิทธิพล มิเชล โอบามา อดีตสตรีหมายเลขหนึ่ง คุณรู้ไหมครับว่า คนเหล่านี้มีอะไรที่เหมือนกัน นอกจากความสำเร็จอันน่าทึ่งแล้ว พวกเขาทุกคนคือสมาชิกของชมรมลับที่ทรงเกียรติที่สุดชมรมหนึ่งของโลก นั่นคือชมรมคนตื่นนอนตอนตี 5คำถามที่ว่าทำไมคนสำเร็จถึงตื่นเช้า เป็นคำถามที่ถูกพูดถึงมานานหลายทศวรรษแล้ว มันกลายเป็นเหมือนสูตรสำเร็จที่ว่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องบังคับตัวเองให้ลุกจากเตียงในขณะที่คนอื่นยังหลับไหล แต่เอ มันเป็นเรื่องจริงแค่ไหน การตื่นนอนตอนตี 5เป็นยาวิเศษที่รับประกันความสำเร็จจริงหรือ แล้วถ้าคุณเป็นคนทำงานกะดึก หรือเป็นมนุษย์นกฮูกโดยธรรมชาติล่ะ คุณหมดสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะมาถอดรหัสความเชื่อนี้กันครับ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเลข 99%ในหัวข้อนั้นอาจจะเป็นการกล่าวเกินจริงไปบ้าง แต่มันชี้ให้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ผู้นำและผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกจำนวนมาก ต่างให้คุณค่ากับช่วงเวลาก่อนรุ่งสางอย่างมหาศาล ความลับที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข 5 นาฬิกาบนหน้าปัดนาฬิกา แต่มันอยู่ที่หลักการของการเป็นเจ้าของชั่วโมงแรกของวัน การสร้างพื้นที่ว่างที่เงียบสงบขึ้นมาสำหรับตัวเอง ก่อนที่โลกทั้งใบจะตื่นขึ้นมาเรียกร้องความสนใจจากคุณ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันว่า เกิดอะไรขึ้นในชั่วโมงทองคำเหล่านั้น อะไรคือความได้เปรียบเชิงจิตวิทยาและชีววิทยาที่คนตื่นเช้าได้รับ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาทำอะไรในช่วงเวลานั้น เราจะมาเจาะลึกถึง 3 กิจวัตรเปลี่ยนชีวิต ที่เป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนยามเช้าที่เงียบสงบ ให้กลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนความสำเร็จที่ยั่งยืน ถ้าคุณพร้อมที่จะค้นพบว่าทำไมการชนะสงครามบนเตียงนอนในตอนเช้า ถึงอาจจะเป็นชัยชนะที่สำคัญที่สุดของทั้งวัน มาร่วมเดินทางสู่โลกอันเงียบสงบของชมรมตี 5ไปพร้อม ๆ กันครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าคนสำเร็จทำอะไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงเวลานี้ถึงได้พงพลังนัก มันมีความได้เปรียบ 4 ข้อที่เปรียบเสมือนพลังพิเศษ ที่คนตื่นเช้ามอบให้กับตัวเอง 1. ป้อมปราการแห่งความเงียบสงบ The Fortress of Solitude ลองนึกถึงวันทำงานปกติของคุณดูสิครับ ตั้งแต่ลืมตาตื่น คุณก็ถูกถล่มด้วยสิ่งรบกวนทันที เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ อีเมลจากที่ทำงาน คำถามจากคนในครอบครัว ข่าวสารจากทั่วโลก ตลอดทั้งวัน คุณไม่ได้ทำงานของคุณจริง ๆ แต่คุณกำลังตอบสนองต่อความต้องการของคนอื่น แต่ในช่วงก่อนรุ่งสาง โลกยังคงเงียบสงบ ไม่มีอีเมลเข้า ไม่มีใครโทรหา ไม่มีแจ้งเตือนใด ๆ นี่คือช่วงเวลาเดียวของวันที่คุณเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง 100%มันคือป้อมปราการแห่งความเงียบสงบ ที่คุณสามารถคิด วางแผน และสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระโดยไม่มีใครรบกวน 1 ชั่วโมงการทำงานที่ปราศจากสิ่งรบกวนในตอนเช้า อาจมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ 3 ชั่วโมงในช่วงบ่ายที่วุ่นวาย 2. หน้าต่างแห่งพลังใจสูงสุด The Peak Willpower Window นักจิตวิทยาค้นพบว่าพลังใจหรือความสามารถในการตัดสินใจและบังคับตัวเองนั้น เป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่จะค่อยๆ อ่อนล้าลงเมื่อถูกใช้งานตลอดทั้งวัน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ หรือ decision fatigue ในตอนเช้าหลังจากที่คุณได้พักผ่อนมาทั้งคืน ถังพลังใจของคุณจะอยู่ในระดับที่เต็มเปี่ยมที่สุด นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะแข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้กับความเกียจคร้านและสิ่งล่อใจ การตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่ยากแต่สำคัญ เช่นการออกกำลังกาย หรือการทำงานที่ซับซ้อนจะง่ายกว่าในตอนเช้าหลายเท่า เมื่อเทียบกับตอนเย็นที่คุณเหนื่อยล้ามาทั้งวัน 3. การเปลี่ยนจากผู้ตอบสนองเป็นผู้กำหนดเกม proactive versus reactive เมื่อคุณตื่นนอนพร้อมกับโลก คุณจะเริ่มต้นวันของคุณในโหมดตอบสนอง คือการตอบสนองต่อปัญหา อีเมล และเรื่องด่วนที่คนอื่นโยนเข้ามาให้คุณ คุณจะรู้สึกเหมือนถูกลากไปตามกระแสของวัน แต่เมื่อคุณตื่นก่อนโลก คุณจะเริ่มต้นวันในโหมดเชิงรุก คือการตั้งเป้าหมาย และกำหนดทิศทางของวันนั้นด้วยตัวของคุณเอง คุณไม่ได้แค่รับมือกับวันของคุณ แต่คุณกำลังออกแบบมันขึ้นมา นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด ระหว่างการเป็นผู้ควบคุมกับผู้ถูกควบคุม 4. การทำงานร่วมกับนาฬิกาชีวผ่าน Aligning with Biology ร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวผ่านที่ถูกควบคุมโดยฮอร์โมน ในช่วงเช้าตรู่ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารู้สึกตื่นตัวและมีพลัง การตื่นนอนในช่วงเวลานี้ คือการโต้คลื่นพลังงานตามธรรมชาติของร่างกาย แทนที่จะเป็นการฝืนมันในภายหลัง มันช่วยให้ระบบต่างๆ ในร่างกาย เริ่มต้นทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ เมื่อรวมความได้เปรียบทั้ง 4 ข้อนี้เข้าด้วยกัน จะเห็นได้ว่าการตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องของความขยัน แต่เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จสูงสุด
เมื่อเราเข้าใจถึงพลังของยามเช้าแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่า แล้วเราจะใช้พลังนั้นทำอะไร กิจวัตรแรกที่คนสำเร็จส่วนใหญ่ทำไม่ใช่การกระโจนเข้าหางานทันที แต่คือการปรับจูนเครื่องยนต์ภายใน The Calibration Routine ลองนึกภาพรถแข่งฟอร์มูล่าวันดูครับ ก่อนที่มันจะลงสนามแข่งขันด้วยความเร็วสูงสุด ทีมงานจะต้องทำการปรับจูนทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบที่สุด เช็คลมยาง ตรวจสอบเครื่องยนต์ ปรับค่าต่างๆ ร่างกายและจิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่จอดนิ่งมาตลอดทั้งคืน เราจำเป็นต้องมีกระบวนการ warm up และปรับจูนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันของวันนั้นๆ กิจวัตรการปรับจูนนี้มุ่งเน้นไปที่การดูแลสองส่วนหลักคือ ร่างกายและจิตใจ การปรับจูนร่างกาย physical calibration การดื่มน้ำ hydration สิ่งแรกสุดที่ควรทำหลังจากตื่นนอนไม่ใช่การคว้าโทรศัพท์ แต่คือการดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้ว หลังจากที่เรานอนหลับมา 7-8 ชั่วโมง ร่างกายจะอยู่ในภาวะขาดน้ำเล็กน้อย การเติมน้ำเข้าไปทันทีจะช่วยปลุกระบบเผาผลาญ ไล่ของเสีย และทำให้สมองที่ประกอบด้วยน้ำกว่า 70%ทำงานได้เต็มที่ การเคลื่อนไหว movement ไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงครับ อาจจะเป็นแค่การยืดเส้นยืดสาย 5-10 นาที เล่นโยคะเบาๆ หรือการเดินรับอากาศบริสุทธิ์นอกบ้าน เป้าหมายคือการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง และปลุกร่างกายให้ตื่นจากความเฉื่อยชา การเคลื่อนไหวเบาๆในตอนเช้ายังช่วยหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ช่วยให้อารมณ์ดีอีกด้วย การปรับจูนจิตใจ mental calibration การฝึกสติ mindfulness อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ 10 นาที การฝึกหายใจ breath work หรือการนั่งเงียบๆ โดยไม่ทำอะไรเลย เป้าหมายคือการฝึกจิตใจให้สงบและจดจ่อ มันเหมือนกับการยกเวทให้กล้ามเนื้อสมาธิของคุณ การเริ่มต้นวันด้วยความสงบ จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียดและความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันได้ดีขึ้น คุณจะเป็นคนที่มีปฏิกิริยาตอบสนองน้อยลง และมีการตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้น การจดบันทึก journaling นี่คือการประชุมบอร์ดบริหารกับตัวเองครับ การเขียนบันทึกในตอนเช้ามีหลายรูปแบบเช่น การขอบคุณ gratitude การเขียนถึงสิ่งดีๆ 3 อย่างในชีวิต เป็นการตั้งค่าสมองของคุณให้มองหาด้านบวกตั้งแต่เริ่มต้นวัน การตั้งเจตนา intention setting การเขียนว่าวันนี้ฉันต้องการเป็นคนแบบไหน หรือวันนี้ฉันจะโฟกัสกับอะไรเป็นพิเศษ มันคือการกำหนดธีมของวันนั้นๆ การระบายสมอง brain dump การเขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมา เพื่อเคลียร์พื้นที่ในสมองให้ปลอดโปร่ง กิจวัตรการปรับจูนนี้คือการประกาศอิสรภาพจากโหมดอัตโนมัติครับ แทนที่จะปล่อยให้โลกภายนอกมากำหนดอารมณ์และความคิดของคุณในตอนเช้า คุณเลือกที่จะเป็นฝ่ายกำหนดสภาวะภายในของตัวเองขึ้นมาอย่างมีสติ นี่คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดสำหรับวันที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่ได้ปรับจูนร่างกายและจิตใจจนเข้าที่แล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทรงคุณค่าที่สุดของยามเช้าครับ กิจวัตรที่ 2 คือการสร้างสรรค์ผลงานเชิงลึก หรือที่เรียกกันว่า the deep work routine or deep work Deep work เป็นแนวคิดของ Cal Newport ซึ่งหมายถึงการทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูงสุด และปราศจากสิ่งรบกวน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า และยากต่อการเลียนแบบ มันตรงข้ามกับ shallow work หรืองานผิวเผิน เช่น การตอบอีเมล การประชุมเล็กๆ น้อยๆ หรือการทำงานธุรการต่างๆ ซึ่งเป็นงานที่เรามักจะทำเป็นส่วนใหญ่ในระหว่างวัน ช่วงเวลายามเช้าที่คุณมีพลังใจเต็มเปี่ยม และปราศจากสิ่งรบกวน คือช่วงเวลาทองคำสำหรับ Deep Work ครับ คนที่สำเร็จจะปกป้องช่วงเวลานี้ไว้อย่างหวงแหน และใช้มันไปกับงานที่สำคัญที่สุด และสร้างผลกระทบได้มากที่สุด แล้ว Deep Work ในตอนเช้าคืออะไรบ้าง มันคืองานประเภทการสร้างสรรค์ creation ไม่ใช่การบริโภค consumption สำหรับนักเขียนคือการเขียนบทความหรือหนังสือ ไม่ใช่การอ่านข่าว สำหรับโปรแกรมเมอร์คือการเขียนโค้ดที่ซับซ้อน ไม่ใช่การตอบ Slack สำหรับผู้บริหารคือการวางแผนกลยุทธ์ไตรมาสถัดไป ไม่ใช่การเคลียร์อีเมล สำหรับนักเรียนคือการทำความเข้าใจวิชาที่ยากที่สุด ไม่ใช่การจัดตารางเรียน สำหรับศิลปิน คือการลงมือวาดภาพหรือแต่งเพลง ไม่ใช่การไถฟีดเพื่อหาแรงบันดาลใจ หลักการกินกบตัวนั้นซะ Eat that frog Brian Tracy ได้เสนอแนวคิดที่ว่า ให้คุณเริ่มต้นวันด้วยการทำงานที่ยากที่สุดสำคัญที่สุด และน่าเบื่อที่สุดก่อน ซึ่งเขาเปรียบเทียบมันกับการกินกบ เมื่อคุณทำงานชิ้นที่ยากที่สุดของวันสำเร็จตั้งแต่ก่อน 8 โมงเช้า จะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะรู้สึกยอดเยี่ยมกับตัวเอง การทำงานใหญ่สำเร็จจะสร้างชัยชนะทางจิตวิทยา หรือ psychological win ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะสร้างโมเมนตัมและพลังบวกให้คุณไปตลอดทั้งวัน งานที่เหลือของวันจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย เมื่อคุณได้กินกบตัวที่ใหญ่ที่สุดไปแล้ว งานอื่น ๆ ที่เหลืออยู่ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย คุณจะทำงานได้ดีที่สุด คุณได้ทุ่มเทพลังสมองและสมาธิที่ดีที่สุดของคุณไปกับงานที่สำคัญที่สุดจริง ๆ การอุทิศชั่วโมงแรกของการทำงานให้กับ Deep Work คือกลยุทธ์ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่ยุ่งแต่ไม่ก้าวหน้า ให้เป็นคนที่มีประสิทธิภาพและสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ มันคือการชนะทั้งวันตั้งแต่ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้า
กิจวัตรสุดท้ายเป็นกิจวัตรที่เชื่อมโยงการกระทำในวันนี้เข้ากับภาพใหญ่ของชีวิตในอนาคต กิจวัตรนี้คือการเชื่อมต่อกับเป้าหมายระยะยาว The Connection Routine เคยไหมครับ ที่ทำงานหนักไปวันๆ จนกระทั่งวันหนึ่งก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า ทั้งหมดนี้ฉันทำไปเพื่ออะไรกันแน่ นี่คืออันตรายของการ productive โดยปราศจากทิศทางครับ เราอาจจะกำลังปีนบันไดผิดกำแพงอย่างขยันขันแข็ง คนสำเร็จเข้าใจดีว่าการทำงานหนักอย่างเดียวนั้นไม่พอ แต่ต้องเป็นการทำงานหนักในสิ่งที่ถูกต้องด้วย ช่วงเวลายามเช้าที่เงียบสงบ จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการซูมเอาท์จากความวุ่นวายในแต่ละวัน และกลับมาทบทวนแผนที่ชีวิตของตัวเองอีกครั้ง กิจวัตรการเชื่อมต่อนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพใหญ่ การทบทวนเป้าหมาย Goal Review ไม่ใช่แค่การอ่าน To Do List ประจำวัน แต่คือการกลับไปอ่านเป้าหมายระยะ 1 ปี 5 ปี หรือ 10 ปีของคุณ อ่านมันไม่ใช่ในฐานะสิ่งที่ต้องทำ แต่ในฐานะเหตุผลที่คุณตื่นขึ้นมาในวันนี้ การทบทวนภาพฝันในอนาคตทุกเช้า จะช่วยเติมเชื้อเพลิงทางอารมณ์ และทำให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง การวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ strategic planning ใช้เวลา 10-15 นาทีในการวางแผนวันของคุณ ไม่ใช่แค่การ list สิ่งที่ต้องทำ แต่คือการจัดลำดับความสำคัญ อะไรคือสิ่งเดียว the one thing ที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำให้สำเร็จในวันนี้ และจัดสรรเวลาที่ดีที่สุดของวันไว้สำหรับงานชิ้นนั้น การวางแผนในตอนเช้าทำให้คุณเป็นสถาปนิกของวันนั้นๆ ไม่ใช่แค่คนงานที่รอรับคำสั่ง การเรียนรู้และพัฒนา Learning and Development การใช้เวลา 15-30 นาทีในตอนเช้า ไปกับการลับขวานของคุณให้คมอยู่เสมอ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณ การเรียนคอร์สออนไลน์ หรือการฟังพอดแคสต์ที่ให้ความรู้ สิ่งนี้คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวคุณเอง มันอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนในทันที แต่มันคือพลังทวีที่จะส่งผลต่ออนาคตของคุณอย่างมหาศาล กิจวัตรการเชื่อมต่อนี้คือการทำให้แน่ใจว่าเรือชีวิตของคุณกำลังแล่นไปในทิศทางที่ถูกต้อง มันป้องกันไม่ให้คุณหลงทางไปกับคลื่นลมของปัญหาเฉพาะหน้า และทำให้ทุกๆวันของคุณ มีความหมายและสอดคล้องกับภาพใหญ่ของชีวิตที่คุณต้องการจะสร้างขึ้น ผมรู้ดีครับว่าเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็ฟังดูดีนะ แต่ฉันทำไม่ได้หรอก การเปลี่ยนจากคนนอนดึกมาเป็นคนตื่นเช้า มันดูเหมือนเป็นภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ต้องกังวลครับ ไม่มีใครเกิดมาเป็นคนตื่นตี 5ได้ในคืนเดียว มันคือทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝน และยุทธวิธีที่ถูกต้อง นี่คือ 4 กฎเหล็กที่จะช่วยให้คุณเข้าร่วมชมรมนี้ได้สำเร็จ กฎข้อที่ 1 สงครามยามเช้า ชนะได้ตั้งแต่กลางคืน หัวใจสำคัญของการตื่นเช้าไม่ได้อยู่ที่นาฬิกาปลุกครับ แต่อยู่ที่เวลานอน คุณไม่สามารถคาดหวังว่าจะตื่นตี 5อย่างสดชื่นได้ ถ้าคุณเพิ่งจะนอนตอนตี 1ให้คุณคำนวณย้อนกลับ ถ้าคุณต้องการนอน 7-8 ชั่วโมง คุณก็ต้องเข้านอนตั้งแต่ 3-4 ทุ่ม ให้คุณสร้างกิจวัตรก่อนนอน bedtime routine ที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย เช่น การอ่านหนังสือ การงดใช้หน้าจอ 1 ชั่วโมงก่อนนอน หรือการทำสมาธิ คุณไม่ได้ฝึกตื่นเช้า แต่คุณกำลังฝึกนอนเร็ว กฎข้อที่ 2 การเปลี่ยนแปลงแบบขั้นบันได gradual transition อย่าหักดิบครับ การเปลี่ยนจากตื่น 8 โมงเช้ามาเป็นตี 5ในวันเดียว คือสูตรสำเร็จของความล้มเหลว ให้ใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไป ในสัปดาห์แรก ลองตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นแค่ 15 นาทีจากเวลาปกติ เมื่อร่างกายของคุณเริ่มชินแล้ว ในสัปดาห์ถัดไปก็ให้เร็วขึ้นอีก 15 นาที ค่อยๆ ไต่ระดับไปทีละขั้นเหมือนการเดินขึ้นบันได วิธีนี้จะช่วยลดแรงต้านจากร่างกายและจิตใจได้อย่างมหาศาล กฎข้อที่ 3 สร้างเหตุผลที่น่าตื่นเต้นกว่าการนอนต่อ A compelling reason คุณต้องตอบคำถามให้ได้ว่า ฉันจะตื่นเช้าขึ้นมาเพื่ออะไร คุณต้องมีกิจกรรมที่คุณตั้งตารอที่จะทำก็คือ 3 กิจวัตรที่เราได้พูดคุยกันไปนั่นเอง ให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมตั้งแต่คืนก่อนหน้า วางชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียง เตรียมอุปกรณ์ชงกาแฟและแก้วน้ำไว้ วางสมุดบันทึกและปากกาไว้บนโต๊ะ เปิดหน้าหนังสือที่คุณกำลังจะอ่านค้างไว้ เป้าหมายคือการทำให้การเริ่มต้นทำกิจกรรมยามเช้านั้น ง่ายกว่าการกดปุ่มเลื่อนปลุกแล้วนอนต่อ กฎข้อที่ 4 กฎ 5 วินาที เอาชนะสงครามบนเตียง เมล โรบินส์ได้เสนอกฎ 5 วินาทีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ทันทีที่เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ให้นับถอยหลังในใจ 5 4 3 2 1 ลุก แล้วบังคับให้ร่างกายของคุณลุกออกจากเตียงทันทีโดยไม่ต้องคิด การกระทำทางกายภาพนี้จะช่วยตัดวงจรของการหาข้ออ้าง และการต่อรองกับตัวเองในหัวได้มากเลยทีเดียว
ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้แกะรอยความลับของชมรมตี 5เราได้ค้นพบว่าความมหัศจรรย์ของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา แต่พลังที่แท้จริงของมันอยู่ที่เจตจำนง intention มันคือเจตจำนงที่จะเป็นผู้กำหนด ไม่ใช่ผู้ตาม มันคือเจตจำนงที่จะลงทุนในตัวเอง ก่อนที่จะลงทุนในสิ่งอื่น และมันคือเจตจำนงที่จะสร้างความสงบขึ้นมาท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย บางทีสำหรับคุณ ชั่วโมงทองคำนั้นอาจจะไม่ใช่ตี 5ก็ได้ อาจจะเป็น6โมงเช้าหรือ7โมงเช้าหรือแม้แต่ช่วงเวลาก่อนเที่ยงคืนสำหรับคนทำงานกะดึก หลักการสำคัญไม่ใช่เมื่อไหร่ แต่คือการสร้างช่วงเวลาที่ปกป้องไว้สำหรับตัวเองโดยเฉพาะ ยามเช้าเปรียบเสมือนรุ่งอรุณของโลกเล็ก ๆ ที่เป็นของคุณ คนส่วนใหญ่เลือกที่จะนอนหลับและปล่อยให้รุ่งอรุณนั้นผ่านไป แต่คนสำเร็จคือคนที่เลือกที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อเฝ้ามองพระอาทิตย์ขึ้น และใช้แสงแรกของวันในการออกแบบภูมิทัศน์ของวันนั้นๆ อย่างมีสติและเปี่ยมไปด้วยเป้าหมาย ก่อนที่ใครคนอื่นจะเดินทางเข้ามา ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้กับคุณก็คือ ถ้าคุณมีเวลาที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง1ชั่วโมงในวันพรุ่งนี้ โดยไม่มีใครรบกวน คุณจะใช้เวลานั้นทำอะไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมอบแรงบันดาลใจและเครื่องมือให้คุณได้เริ่มต้นเป็นเจ้าของยามเช้า และเป็นเจ้าของชีวิตของคุณเอง ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราครับ และเราอยากได้ยินเจตจำนงของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า กิจกรรมแรกที่คุณอยากจะทำในช่วงเวลาทองคำของคุณคืออะไร สำหรับวันนี้ขอให้การตื่นนอนในวันพรุ่งนี้เป็นการเริ่มต้นบทต่อไปที่ดีที่สุดของคุณ สวัสดีครับ